ก็จะมีพระเอกนะครับที่ถือเป็น Highlight สำคัญของบูธเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้า Ford Everest Sport Special Edition นะครับ
แต่ว่าแรงม้าของรุ่นเอ่อ สามจุดศูนย์ วี หก เบนซินเนี่ยนะครับสูงขึ้นไปถึง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า โอ้โห แรงมากเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นคอนเซปต์แล้วก็เป็นไอเดียจากฝั่งของทางพวกออสเตรเลียเขาอะนะครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่บูธของ Ford นะครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับนี้ Ranger Raptor เนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่ สอง รูปแบบของเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบนะครับและอันหนึ่งก็จะเป็นเบนซิน วี หก สามจุดศูนย์ ลิตร จะเป็น รถที่เน้นความสมบุกสมบันแต่ว่าการขับขี่เนี่ยนะครับก็ ให้ความสะดวกสบายนะครับอุปกรณ์นี่รับรองว่าครบครันนะครับใช้เป็นรถใช้งานได้ปกติทั่วไปไม่ต้องเอาไปลุยอย่างเดียวเลยนะครับก็สำหรับรุ่นที่เป็นเครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบเนี่ยนะครับก็ขับเคลื่อนสี่ล้อ นะฮะก็จะมีแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะนะครับมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Part Time four Wheel Drive นะฮะแล้วก็ รองรับเชื้อเพลิงสูงสุดได้ที่ บี ยี่สิบ นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น สามจุดศูนย์ วี หก Bi-Turbo นะครับที่เป็นเครื่องเบนซินเนี่ยนะครับก็จะใช้ระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดเช่นกันนะครับแต่ว่าแรงม้าของรุ่น สามจุดศูนย์ วี หก เบนซินเนี่ยนะครับสูงขึ้นไปถึง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าโอ้โหแรงมากเลยนะครับส่วนแรงบิดเนี่ยมหาศาลนะครับ ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูภายในกันอีกครั้งไหมครับว่าเป็นไงบ้างนะครับสำหรับคันนี้ครับภายในของ Ranger Raptor นะครับก็อย่างที่ทราบนะครับเน้นความบึกบึนนะแล้วก็มีความสปอร์ตแฝงอยู่นะครับเน้นโทนสีดำแล้วก็ตกแต่งด้วยสีส้มนะครับพวงมาลัยนี่โหสปอร์ตมากเลยมี Pedal Shift ด้วยนะครับก็ให้ความ สนุกสนานนะครับแล้วก็ มั่นใจมากเวลาเราขับเนี่ยตัวพวงมาลัยแล้วก็ตัว Pedal Shift เนี่ยครับสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วเลยอันนี้ผมเคยลองขับมาแล้วนะครับบอกว่าสะใจมากทีเดียวโดยเฉพาะนะครับถ้าเกิดเป็นรุ่นเบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก เนี่ยโอ้โหคุณ ใครเคยขับรับรองว่าต้องชอบครับนะฮะอยากให้ได้ลองกันนะครับส่วนเบาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของกึ่งกึ่ง bucket seat เลยนะก็คืออกกระชับร่างกายได้ดีนะครับแล้วก็เห็นเป็นปิกอัพบึกบึนแกร่งแกร่งแข็งแกร่งอย่างนี้เนี่ยแต่ว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนี่เพียบเลยเนี่ยหน้าจอ ที่เป็น Infotainment ตรงกลางนี่เป็นขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็นแบบสัมผัสนะกดได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเป็น wireless wireless charger นะครับ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดผมได้บอกไปแล้วนะครับ มีโหมดการขับขี่ได้มากมาย แล้วก็อันนี้เป็นโหมดการขับเคลื่อนนะครับมีทั้ง โฟร์ High โฟร์ Low นะครับ โฟร์ Auto แล้วก็ ทู High ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดอยู่ใน โฟร์ Auto นะครับ สี่ เอ เนี่ย โอ้โห รับรองก็ครอบคลุมการใช้งานทั่วไปแล้วนะครับ ด้านหลังก็กว้างขวางนะครับ ใช้เป็นรถครอบครัวได้สำหรับผู้ที่ไม่ติดว่ารถเป็นรถกระบะคันค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็ขับใช้งานในเมืองได้สะดวกสบายเลยภายในเก็บเสียงดีมากอันนี้ผม confirm
ในบูธ Ford ครั้งนี้ก็จะมีพระเอกนะครับที่ถือเป็น Highlight สำคัญของบูธเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้า Ford Everest Sport Special Edition นะครับ ซึ่งก็จะเป็นมาในสไตล์ของดีไซน์ที่สปอร์ตดุดัน ตกแต่งด้วยโทนสีดำรอบคันนะครับ สไตล์สปอร์ตเลย ส่วนขุมพลังเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะฮะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้ากับแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด แล้วก็ที่สำคัญเลยยังมีการใส่เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเข้ามานะครับ มีบริการเชื่อมต่อกับฟีเจอร์อัจฉริยะต่างๆนะฮะ ที่เป็นแบบ always on ผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass นะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือเพื่อเป็นการตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่กำลังมองหารถยนต์อเนกประสงค์ที่มีสไตล์แล้วก็เน้นดีไซน์ที่เป็นสปอร์ตนะครับ ส่วนเจ้า Ford Everest Sport Special Edition เนี่ยภายนอกเนี่ยก็จะมีให้เลือกสองสีนะครับ ก็จะเป็นสีขาว Snowflake เอ่อ White Pearl กับสีเงินอลูมิเนียมเมทัลลิกนะฮะ ค่าตัวของเจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ยังมีรับประกันจากโรงงานอีก ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ อันใดอันหนึ่งมาก่อน พร้อมด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยังมีแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะครับ
เข้ามาโชว์ในงานทั้งทีนะครับ Ford เขาก็ต้องมีจัดรถที่เป็นใส่ชุดแต่งเต็มมาบ้างนะ คันนี้ก็จะเป็น Ranger Wildtrak นะครับ เครื่อง วี หก นะครับ ซึ่งจะเห็นได้เลยว่าโหเขาใส่มากับชุดแต่งในกันชนหน้านี่ Big Bumper แข็งแกร่งบึกบึนเตรียมออก ศึกอะผมพูดง่ายนะเต็มออกศึกได้เลยนะครับกับชุดแต่งของ เอ อาร์ บี นะแล้วก็ลองมาดูเนี่ยเห็นไหมครับล้อเนี่ยให้ประเภทแบบขนาดใหญ่บิ๊กบึ้มเลยยี่สิบนิ้วนะมากับยางที่ประเภทแบบขับลุยได้เต็มที่นะครับระบบช่วงล่างอะไร modify มาใหม่หมดนะฮะแล้วก็บันไดข้างเนี่ยเห็นไหมครับแบบแข็งแกร่งแล้วก็ดูลักษณะแล้วน่าจะพับเก็บได้นะดูแล้วนะครับแล้วก็เราลองดูความบึกบึนนะด้านบนนะครับก็จะเป็นชุดแต่งของ เอ อาร์ บี นะครับเป็นที่แหลกวางของบนหลังคาได้นะครับแล้วก็เรามาดูนะด้านหลังนะครับก็จะเป็นลักษณะของเป็นแร็กนะครับซึ่งสามารถเอาไว้เอ่อวางบรรทุกของได้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวล็อกจักรยานทำได้หมดนะครับกันชนหลังนี่โหใหญ่เป็นโลหะนะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแข็งแกร่งบึกบึนแน่นอนนะครับเกิดออกไปออฟโรดไปอะไรอย่างนี้มีการกระแทกกันอะไรก็ไม่ต้องกลัวว่าจะแตกหักนะครับนี่มีหูลากเรือนะครับหูลากเรือสำหรับคันนี้นี่ถามว่ามีหูลากเรือไว้มันลากได้สบายอยู่แล้วนะครับด้วยกำลังเครื่องยนต์ที่มหาศาลอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะได้รถที่เอาไว้มีไลฟ์สไตล์แบบลุยๆนะไม่ว่าคุณจะขับออกแคมปิ้งลุยป่าหรือว่าจะลากเรือไปตกปลาไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหเจ้าคันนี้เหมาะเลยนะครับลองมาชมกันที่งานได้นะครับคันนี้แต่งสวยมากสำหรับในบูธ Ford นะครับเป็นปิกอัพถือว่าที่หล่อสุดในตลาดตอนนี้แล้วนะครับก็คือเจ้า Ranger MS-RT นะครับซึ่งก็จะเป็นรถในลักษณะที่ว่าไม่ได้ยกสูงนะออกแนวแบบเป็นปิกอัพ Racing ซึ่งก็จะเป็นคอนเซปต์แล้วก็เป็นไอเดียจากฝั่งของทางพวกออสเตรเลียเขาอะนะครับซึ่งเป็นที่นิยมมากแล้วคุณลองดูเดี๋ยวหน้าตานะครับทั้งกระจังหน้าทั้งอะไรอย่างเงี้ยดูสปอร์ตล้ำสมัยแล้วก็ดูซิ่งมากเลยนะครับส่วนขุมพลังของคันนี้เนี่ยก็มากับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ วี หก สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับแล้วก็สมรรถสมรรถนะของเจ้าคันนี้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับเนื่องจากว่าพละกำลังเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับกับแรงบิดสูงสุดที่ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหการขับขี่เนี่ยรับรองสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยมีโหมดการขับให้เลือกถึง หก รูปแบบนะครับมีทั้ง normal eco tow haul นะครับ slippery หรือว่าทางลื่นนะครับแล้วก็ mud rut นะครับแล้วก็ sand ก็คือหมายถึงว่าคุณจะขับไปบนโคลนบนทรายบนทางลื่นลากจูงได้หมดนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือระบบช่วงล่างเนี่ยก็ได้รับการปรับมาอย่างดีเลยเพื่อให้รองรับกับการขับขี่ที่โหดดุดันมากยิ่งขึ้นนะเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อคนที่ขับรถกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อรถพวกนี้ไปแล้วเนี่ยคงไม่มีใครขับแบบธรรมดาธรรมดาคุณลองดูโช้คนะครับไม่ใช่โช้คเดิมนะเป็นโช้คที่ เอ่อใส่ตกแต่งมาแล้ว ซึ่งอันนี้เป็นโช้คแบรนด์ของออสเตรเลียเลยนะครับ ก็ให้การรองรับแรงม้าแรงบิดพละกำลังได้เต็มที่นะครับ ดูแล้วก็ส่วนล้อนะครับ ล้อเนี่ยเป็นล้อขนาดใหญ่เลย ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็ลวดลายเนี่ยผมชอบมาก นะฮะ เนี่ยเราดูภายนอกเราดูดูด้านข้างนะ ด้านข้างนี่คือหล่อมากครับ มาดูภายในของเจ้า MS-RT คันนี้นะครับ ก็ ยังคงพื้นฐานแบบเดียวกับ Ranger นะครับ แต่ว่าก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของการตกแต่งสีสันนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่เราเข้าไปดูใน Raptor เนี่ยจะเป็นคลิปเป็น trim สีส้มสีอะไร แต่ว่าของ MS-RT เนี่ยเขาจะได้เป็นสีฟ้านะครับ ก็จะให้ความ แตกตาแปลกแปลกตา โอ้โห ลิ้นพันและแปลกตานะฮะ แล้วก็ผมแต่ผมว่ามันสวยดีนะเนี่ย ตรงกลางที่เป็นจุด center ของพวงมาลัยนะครับ ให้เป็นสีเป็นหนังสีฟ้านะครับ การพวงมาลัยกระชับมากเลยผมชอบ นะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่มีเอ่อ paddle shift เนาะ ก็จะเป็นเอ่อเกียร์อัตโนมัตินะครับ แต่ว่าก็จะมี ที่เป็นสามารถเลือก drive mode ได้ก็คือระบบของการขับเคลื่อนนะครับ เป็น สอง ล้อ สี่ ล้อ high สี่ auto สี่ low อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีโหมดต่างๆนะครับ ที่ผมบอกไปแล้วนะเมื่อกี้มีวิ่งบนทรายวิ่งบนถนนลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มี plate นี่ MS-RT ตอกย้ำนะครับว่ารถคันนี้เป็นรุ่นพิเศษจริงๆนะครับ แล้วก็พวกคลิปต่างๆ trim ต่างๆเนี้ยก็จะเป็นสี เอ่อสีบรอนซ์นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินเข้มๆก็ดู เอ่อดุดันดีนะครับ ส่วนเบาะเนี่ยโหมันคือเบาะรถซิ่งชัดๆนะครับ อันนี้นี่คือบอกเลยว่า เบาะนี่สปอร์ตกว่าใน Raptor นะจะเป็น MS-RT นะครับ ส่วนภายในก็เน้น โทนสีดำเป็นส่วนใหญ่นะครับ เบาะเนี่ยเห็นไหมจะเป็น คลิปพวกได้เดินได้ stitching สีน้ำเงินอะไรเงี้ยก็จะให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยโอ้โหผมก็ นะผมยังเน้นย้ำว่าไงมันก็คือพระเอกของ Ford ณตอนนี้นะครับ แต่ว่าความนิยมเนี่ยโอเคก็อาจจะไม่ได้ มากเท่ากับสายลุยเลยเหมือนพวก Raptor อะไรพวกนี้แต่ผมว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะที่ คุณไปขับบนถนนยังไงคุณก็หล่อคนอื่นนะครับสำหรับรถปิกอัพด้วยกันนะครับ